อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
สื่อปูด เชลซี ร่วมวง แย่งคว้าตัวปีกดาวรุ่งลียง ไอ เอ็ม ซี Sport สื่อดังนั้นน้ำหอมรายงานว่าเชลซี พร้อมเปิดศึกกับปารีสแซงต์แชร์แมงเพื่อคว้าตัวแบรดบาโคล่าปีกดาวรุ่งของลียง ในรอบวัย ยี่สิบ โชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจให้กับลียง โดยทำไป เจ็ด ประตูกับ สิบ แอสซิสต์จาก สามสิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการเมื่อซีซั่นที่แล้ว บาโคล่าแจ้งเกิดจากการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี โดยยิง สอง ประตูและอีก สอง แอสซิสต์แต่นักเตะทีมชาติฝรั่งเศสชุดเล็ก จอดป้ายเพียงรอบก่อนรองชนะเลิศเท่านั้น ล่าสุดเป็นรายงานว่าเชลซีสนใจดึงบาโคล่าซึ่งจะมีสัญญากับลียงอีก สาม ปีไปเสริมทัพ โดยเชื่อว่าทีมดังจากฝรั่งเศสตีมูลค่านักเตะไว้ที่ ห้าสิบ ล้านยูโร บาโคล่าออกสตาร์ตตัวจริงทั้งสองเกมให้กับลียงในศึกลีกเอิงที่พบกับสตาร์บุกและมองเปริเย ซึ่งทีมของโรลองบลองก็แพ้รวด แมนซิตี้ก็เคยตกเป็นข่าวกับบาโคล่าแต่ทีมของเป๊ปอยากได้เชเรมี่โดกูของแรนมากกว่า กูรูเห็นใจไคเซโดประเดิมเชลซีแบบฝันร้าย บรรดานักวิเคราะห์คนดังแสดงความเห็นใจและไม่ขอตำหนิมอยเซสไซเซโดกองกลางเจ้าของค่าตัว หนึ่งร้อยบวกสิบห้า ล้านปอนด์ของเชลซีที่ลงเล่นได้อย่างย่ำแย่และทำเสียจุดโทษจนทีมแพ้เวสต์แฮม สามประตูต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ไคเซโดถูกส่งลงสนามในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายแต่เล่นพลาดหลายจังหวะในการออกบอลจนกลายเป็นคนตอกฝาโลงใส่ทีมตัวเองจากการทำผิดพลาดเสียจุดโทษช่วงทดเจ็บและโดนลูคัสปาเกต้ายิงปิดเกมสำเร็จ สามประตูต่อหนึ่ง เจมี่คาร์ราเกอร์และเจมี่เรดแนปอดีตสองดาวดังให้ทัศนะกับ Sky Sport มองว่าเป็นเพราะการร้างสนามมาอย่างยาวนาน และกว่าจะได้มาเชลซีก็ผ่านช่วงเตรียมทัพปีซีซั่นไปแล้วด้วย ทำให้มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ต้องใช้เวลาปรับจูนอีกพอสมควรกว่าจะตั้งหลักได้ คาร์ราเกอร์กล่าวว่าไคเซโดต้องเจอกับฝันร้ายหลังเข้าลงสนามไปมาเป็นฟอร์มที่แย่และเป็นการเสียบเข้าสกัดที่ทะเลอร์ทะล่า ส่วนเรดแนปเสริมว่าไคเซโดแทบไม่ได้ลงเล่นเลยตลอด หกสิบ วันที่ผ่านมา คุณเห็นชัดแล้วถึงสนิมที่เกาะแข้งเกาะขาเขาคงมีเพียงมาริโซ ปอเชติโน่ที่รู้ว่าเขาจะพร้อมตอนไหนแต่ชัดเจนว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ เขาจะดีขึ้นเพราะมันคงมีแต่จะดีขึ้นเท่านั้นหลังจากคุณประเดิมสนามไปด้วยการทำเสียจุดโทษ โปเชตติโน่ยอมรับเชลซีมีปัญหาต้องแก้ไขอีกเพียบ มาริโซ โปเชตติโน่กุนซือเชลซียอมรับสภาพทีมยังมีปัญหาอีกกองโตให้ต้องลงมือแก้ไขหลังลงเล่นเกมที่สองของซีซั่นแพ้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปสามประตูต่อหนึ่ง แม้ฟอร์มในสนามจะออกมาไม่แย่และน่าจะแซงนำเวสต์แฮมก่อนหมดครึ่งแรก แต่เมื่อเอนโซ เฟอร์นันเดสสังหารจุดโทษไปติดเซฟเชลซีก็โดนเจ้าถิ่นโถมเกมใส่อย่างหนักจนเสียประตูสองเม็ดอีกในครึ่งหลังและแพ้อย่างรวดเร็วเพียงเกมที่สองของฤดูกาล คงพูดไม่ได้ว่ามันคือปัญหาเรื่องสภาพจิตใจทั้งหมด วันนี้ผลการแข่งขันไม่ได้สะท้อนถึงฟอร์มการเล่นในฟุตบอล เราต้องยอมรับว่าเรื่องแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ครึ่งแรกเราเล่นดีกันมากแล้ว สิ่งเดียวที่น่าผิดหวังก็คือแนวทางที่เราเสียประตูแรก เพราะเราลงสนามไปด้วยการรู้อยู่แล้วว่าเวสต์แฮมแข็งแกร่งในการเล่นลูกตั้งเตะขนาดไหน เราเพิ่งเสียเตะมุมแค่ไม่กี่ครั้งก็เสียประตูทันที นี่คือสิ่งที่น่าผิดหวัง ส่วนการพลาดจุดโทษก็เป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดเช่นกัน นักเตะคงเห็นด้วยและรู้สึกเหมือนกันว่าเราเล่นได้ดีในครึ่งแรกและน่าจะเป็นฝ่ายออกนำเมื่อจบครึ่งแรก ครึ่งหลังเราเสียคานี่ชุกเวเมกาที่เจ็บไปและเราก็เสียประตูเพิ่ม เราเริ่มตัดสินใจในบางสิ่งที่ต่างไป พยายามที่จะหาช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับเกมบุก ใช่มันน่าผิดหวังแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ในกระบวนการที่เราต้องพยายามทำงานกันต่อ